นี่คือสภาพตอนที่ผมไปเที่ยวนะ ดูได้ครับก็มีชาวต่างชาติเยอะอยู่ครับโอ้โห สุดยอดครับ
ถ่ายเขาเนี่ย
ตอนนี้เราก็อยู่คนยีนนะครับ อ่านี่อยู่กับเทอมมี่นะครับ อย่าพูดคำหยาบครับมันไม่ดีครับ
ไอ้ไอ้คีนไปไหน
นี่ก็ได้เป็นที่โอ้โหยินมากครับนี่ครับ อ่าพี่ครับเขาเรียกว่าตัวอะไรครับ
มันไทยฟรี
ช็อตนี้ล้นไม่ตอบกู
มันไทยฟรี
เดินไปต่อครับจังหวะนี้ วันนี้มาจากพิธีกรคุณแบงค์นะครับอย่าพูดคำหยาบครับมันไม่ดีครับ โอ้
น้องโค้ง
มือตาคู่นะครับ
มันนอนตอนเช้ามันนอน
ไม่ดังทำคนคนไม่เคยเอ้ยมันก็ไม่เคย
ตรงนี้เป็นทัศนศึกษาม .สี่ ครั้งแรกนะ เก็บไปดูเก็บไปดู ข้างล่างก็มีแต่หินรูปไดโนเสาร์ ว้าวพังนี้สวยมากครับ โอ้ตรงนี้ก็น่าจะเป็น
ดีงานงาน
ร้านค้าอาหารนะครับ
งานเขาเลี้ยงนก
ใช่ครับยิน
มึงไงสัตว์
คนนี้อันนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรครับ
ตัวไหน
นะครับตัวนั้นนะครับตัวเล็กตัวเล็กๆครับเนี่ยครับ
ตัวไหนมึงชี้ดิ กูอ่านอยู่ ชื่อเฮียอะไรวะไล
ไคโอโลโฟซอรัสครับพอดีผมผมมีความรู้ครับไม่ต้องอ่านป้ายก็ได้
เออ
เออโอ้ข้างบนนี่นะสวยมากเลยครับ
น่าแสงไดโนเสาร์ได้ยินไหม
ดูไปเรื่อยๆเดินไปก่อนครับ เดี๋ยวให้ชมวิวบนนี้นะ
ข้างในมึงอยากแอคมึงอยากแอค เฟี้ยวเฟี้ยววันยินไม่รู้ไม่รู้กันเลย ยิงกี่โมงละ
สวยมากครับ
อะไรกี่โมงละ
เทียน เราไปถ่ายกับบรรพบุรุษหน่อยปะ
แม่งกี่โมงละ
เดินไปครับตัดไปที่ตรงนั้นอันนี้พวกคุณจะไปไหนกันครับ
เดินไม่ทั่วไอ้
อ่าครับ ไปนะ
บรรพบุรุษไอ้เบนเบนปีนขึ้นไปนะเบน
เดี๋ยวนี้อยู่กับพิธีกรของเราครับคุณคีนออยซิ่งนะครับนี่คุณเบนซ์นี่คุณเติ้ลนี่คุณ
ไล่จุดเหรอ
ที่นี่แรปเตอร์
แก้วนะครับ
ไอ้ยี่กินก็เป็นไอ้ยี่กินก็บอกไอ้คิงก็คิงก็ด่านะไอ้เบนปีนขึ้นไปนะเบน
ที่คีนมันก็ทำมันไม่ชอบเลยเอาจริงๆไว้เด็กแม่ไม่ค่อยพามาดูหรอกมันก็เลยตื่นตาตื่นใจหน่อย
เบาๆ
เฮ้ยจากประเทศอะไรประเทศอะไรเนี่ยเชี่ยดังประเทศไอ้ไม่ใช่เซิร์มเชี่ยประเทศอะไร
ไนจีเรียครับ
จาเมกาไหม
ไนจีเรียไนจีเรีย
ไนจีเรีย
อันนี้น่าจะมีอยู่จริงนะ
ก็มีสิเชี่ยถ้าไม่มีเขาจะจำลองมาให้
อ่า
จำชื่อประเทศไม่ได้ปะ
ไนจีเรีย
จองเกเลีย
ประเทศที่มึงมา
เออมึงถ่ายมึงถ่ายกูไอ้เบนเป็นผู้คนผู้คนพบ
เอาหนึ่งเอายังเอายังหนึ่งสองสามเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอกกูกูถ่ายวิดีโอ
เฮ้ย บรรพบุรุษเฮียเฮ้ยเฮ้ยมึงอ่านไอ้เบนในโทรศัพท์
ยินยินลองถ่ายรูปหน่อยดิ
กูถ่ายวิดีโอเมื่อกี้นี้
ถ่ายได้ใช่ไหม
จ้าบอีอ่ะแล้วทุกคน
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
เอานะ
อย่าอย่าเพิ่งตรงนี้
บอกว่า ลงมาทุกคนให้อภัยแล้ว
เอาเลยครับ
ไม่เอาตรงนี้
เอาตอนนี้เอาก็เดินไปเลยครับ
เออถ่ายถ่ายถ่ายไกลยินให้ให้ยินแอคก่อนเฮ้ย
ตอนนี้ถ่ายรูปเออนี่ก่อนนะครับ
ไม่เมื่อมุมนี้ดีมุมตรงกลางอ่ะ
โอ้โหกูพูดอะไรของกูเนี่ยไอ้เหี้ยตอนม .สี่ เนี่ยกูพูดไม่รู้เรื่องเลยกูก็พูดไม่รู้เรื่องตอนเนี้ย จบแล้วไอ้ควาย